ู้ชมคะวันจันทร์ที่15พฤษภาคมนะคะวันนี้น้องๆหนูๆน,นักเรียนทั้งหลายนะคะคงเดินทางไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงนี้คะ่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะกังวลใจเ,เพราะว่าต้องส่งบุตรหลานกลับเข้าสู่โรงเรียนแล้วนะคะตอนนี้เองสถานศึกษานะคะเขามีการเตรียมความพร้อมในการที่จะดูแล <S <S นักเรียนอย่างไรรวมไปถึงมาตรการด้านความปลอดภัยของแต่ละสถานศึกษาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นนะคะวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับทางด้านของคุณธัญลักษ์เกียรติกุลไทยผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งซึ่งตอนนี้ผอ,ออยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณสิวรรคุณครูผาคะครับผอครับเริ่มต้นกันเลยดีกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าคึกคักนะฮะกับบรรยากาศของการเปิดภาคเรียนในจังหวัดอุทัยธานีเองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับในจังหวัดอุทัยธานีนะคะในเรื่องการเตรียคมความพร้อมของสถานศึกษา เราได้ติดตามนะคะติดตามแล้วก็มอบนโยบายให้กับผู้บริหารสถานศึกษาตอนนี้สถานศึกษาในสังกัดของเราเนี่เราได้เตรียมความพร้อมอยู่สามส่วนนะคะส่วนแรกก็คือเราได้เตรียมความพร้อมด้านสถานศึกษาด้านสถานศึกษานั้นเราก็จะดูตั้งแต่อาคารเรียนนะคะว่าความพร้อมของอาคารเรียนซึ่งทางโรงเรียนได้ เตรียมความพร้อมในเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตอย่างไรสภาพแวดล้อมด้วยนะคะว่าปลอดภัยสําหรับเด็กนักเรียนที่จะเข้าสู่โรงเรียนหรือไม่รวมทั้งภูมิทัศน์ต่างๆนะคะในสถานศึกษาในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของห้องเรียนนะคะห้องเรียนนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดก,การเรียนการสอนเช่นทีวีกล่องรับสัญญาณในการจัดก,การเรียนการสอนในกรณีที่ครูเราไม่พร้อมนะคะสามารถที่จะ ใช้จักการเรียนการสอนได้ในวันเปิดภาคเรียนนะคะส่วนนี้ก็มีความพร้อมนะคะโดยทางเราได้ได้จัดนะคะจัดกลุ่มที่รับผิดชอบทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะ<ฆ>ได้ไปดูในเรื่องขอ,องรับสัญญ,ญาณก็ดีตัวตัวทีวีสมาร์ททีวีก็ดีนะคะ<ฆ>เพื่อที่ให้คุณครูและนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้พร้อมกันแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็ต่อเนื่องนะคะในส่วนนี้ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะก็คือในเรื่องของคุณครูนะคะตัวคุณครูในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมาเราก็ได้เตรียมความพร้อมให้กับคุณครูโดยได้ได้พัฒนาครูนะคะในเรื่องการจัดก,การเรียนรู้แบบ Active แ Learning น,นะคะแล้วขณะนี้เราก็ได้รับย้ายครูนะคะรับย้ายครูสองครั้งเพื่อที่จะให้โรงเรียนขนาดเล็กที่ครูไม่เพียงพอได้ได้รับครูเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็สามารถที่จะ ให้ผู้ปกครองมั่นใจว่าเรามีครูที่จะดูแลนักเรียนและจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพนะคะในด้านของผู้เรียนนะคะในด้านของผู้เรียนนั้นเราได้เน้นย้ำนะคะเน้นย้ำกับผู้บริหารแล้วก็คุณครูนะคะว่าก่อนเปิดภาคเรียนหนึ่งนักเรียนต้องสิ่งแรกที่จะได้ก็คือชุดนักเรียนนะคะเมื่อนักเรียนเข้าไปในโรงเรียนแล้วสิ่งที่จะต้องดูแลนักเรียนก็คือเรื่องเรื่องอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การเรียนต่างๆที่นักเรียนจะต้องได้รับแล้วก็เป็นใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนการสอนนะคะแล้วก็สําคัญสุดก็คือเรื่องความปลอดภัยนะคะในเรื่องความปลอดภัยเราไม่ได้ดูแลนักเรียนเฉพาะในส่วนที่อยู่ในโรงเรียนแต่เราดูแลนักเรียนตั้งแต่ออกจากผู้ปกครองหรือออกจากบ้านนะคะ,<ท>ะ <EX. S 1> ออกจากบ้านส่วนหนึ่งนะคะ<อ>นักเรียนส่วนหนึ่งก็คือท่านเด็กเล็กนะคะโดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ปกครองนักเรียนจะมาส่งด้วยตนเองนะคะ,ะแล้วก็จะมีนักเรียนอีกส่วนหนึ่งก็จะโตขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะมาเรียนด้วยการปั่นจักร,รยานมาหรือเดินมานะคะเพราะว่าสถานศึกษาของเราโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานศึกษาที่อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านฉะนั้นนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยการเดินเท้าและก็การปั่นจักร,รยานมาสําหรับเด็กที่โตขึ้นหน่อยหนึ่งส่วนนักเรียนที่อยู่ไกลหน่อยเราก็จะมีรถรับส่งนักเรียนนะคะ ซึ่งรถรับส่งนละเรียนก็ได้เน้นย้ำเรื่องว่าหนึ่งจะต้องมีครูที่ติดตามไปรับเด็กนะคะเพื่อที่จะดูแลตั้งแต่เด็กขึ้นรถมาแล้วก็ระหว่างทางว่าเด็กอยู่ยังไงนะคะในช่วงที่เดินทางแล้วก็สุดท้ายส่งถึงสถานที่ก็คือโรงเรียนนะคะว่าเด็กลงจากรถปลอดภัยจริงแลวหว่างเดินทางเด็กปลอดภัยจริงในส่วนตรงนี้นะคะในเรื่องตรงนี้และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในในเรื่องของคุณภาพการจัดการศึกษานะคะในเรื่องคุณภาพการจัดการศึกษาตอนนี้เราก็พยายามที่จะจัดสรรให้ครูนะคะสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กก็พยายามที่จะจัดสรรครูไม่ว่าจะเป็นครูวิกิตก็ตามครูวิ์ก็ตามซึ่งเป็นอัาจางที่เข้าไปช่วยครูประจําการในการจัดการเรียนการสอนนะคะในส่วนตรงนี้ประกอบกับได้เน้นย้ําในเรื่องการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพว่าทําอย่างไร เด็กของเรานะคะเด็กที่คุณครูที่ผู้ปกครองเอามาให้เราแล้วเราสามารถที่จะทําให้เด็กมีคุณภาพนะคะโดยได้เน้นย้ําเรื่องการสร้างคนดีให้กับสังคมนะคะซึ่งส่วนนี้ว่าหากเราได้เราได้คนดีแล้วสิ่งต่างๆก็จะตามมาคนเก่งก็จะตามมาด้วยนะคะนี่เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นในภาคภาคเรียนที่จะมาถึงนี้ค่ะค่ะ พอ,อาคา้าในส่วนของการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา2566นี้จากการสำรวจเราพบนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาบ้างหรือเปล่าคะและเรามีการช่วยเหลือตัวนักเรียนและครอบครัวย,ยังไงบ้างคะเออก็จะมีกรณีที่เด็กหลุดจากระบบเนื่องจากว่าเด็กได้ติดตามผู้ปกครองไปประกอบอาชีพอย่างต่างจังหวัดนะคะเราก็ได้ประสานไปยังสถานที่ที่เด็กที่ผู้ปกครองพาเด็กไปประกอบอาชีพ แล้วก็มีการส่งต่อเพื่อที่จะให้เด็กได้เข้าสู่ระบบนะคะประกอบกับอีกส่วนหนึ่งเด็กของเราส่วนหนึ่งนะคะก็คือหลุดออกจากระบบหลุดออกจากเนื่องจากว่าหนึ่งเด็กเด็กไม่อยากมาเรียนเด็กเข้าสู่วัยรุ่นนออกไหมคะพอเด็กเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็ไม่ก็อาจจะติดเพื่อนพอติดเพื่อนแล้วก็ไม่มาเรียนเด็กเด็กกลุ่มนี้เราก็ติดตามเข้ามาโดยเราได้คือ คือเด็กกลุ่มนี้อายุจะจะมากกว่าเพื่อนหน่อยในในระดับเดียวกันแล้วก็ส่งต่อไปยังกศนอหรือการศึกษานอกระบบนะคะเพื่อที่จะให้เด็กเข้าสู่ระบบได้ในส่วนตรงนี้ส่วนอื่นๆก็ก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเด็กของเราส่วนใหญ่ที่ตกหลน่นหรือว่าออกนอกระบบส่วนใหญ่แล้วเราสามารถที่จะนํากลับเข้ามาสู่ระบบได้ร้อยเปอร์เซ็นค่ะค่ะครับผมเดี๋ยวสุดท้ายให้ทางนาพอเนี่ยฝากละกันนะฮะ ให้คำมั่นกับผู้ปกครองแนะแล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเนาะของการเปิดภาคเรียนนี้ด้วยนะครับกับปีการศึกษา2566เชนินครับก็ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะคะก็ให้ให้มั่นใจว่าสถานศึกษาเราพร้อมในทุกๆด้านนะคะโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยนี้นะคะนักเรียนจะต้องอยู่โรงเรียนจะทั้งตั้งแต่ออกจากบ้านมานะคะนักเรียนจะต้องมีความปลอดภัย ไม่ว่าจะการเดินทางมาเรียนหรือแม้กระทั่งการอยู่ในโรงเรียนนักเรียนจะต้องปลอดภัยในทุกเรื่องนะคะทางด้านร่างกายรวมทั้งทางด้านจิตใจด้วยนะคะแล้วก็พยายามที่จะจัดกิจกรรมนะคะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีสุขภาวะจิตที่ดีนะคะจากการเรียนการสอนที่ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะผอ,อธัญลักเกตกุลไทยค่ะผู้อำนวยการสํานักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งนะคะคที่มามให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะในปีการศึกษา2566ที่ต้องส่งบุตรหลานนะคะออกจากอ้อมกอดเข้าสู่รั้วโรงเรียนต่อไปนั่นเองก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่2นะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะค